อ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญโอ้อย่างกับดูฟุตบอลมันพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไป
ผู้ถูกร้องมุ่งหวังเพียงทำให้คะแนนนิยมดีขึ้น
เสถียรภาพของรัฐบาลกับเสถียรภาพของชาติหรือความมั่นคงของชาติมันเป็นคนละเรื่องกัน ผมฟังจนจบแล้วเนี่ย ไม่มีคำวินิจฉัยว่าตัดสิทธิ์ทางการเมืองแพทองธารเหมือนกับนายกเศรษฐาหรือเปล่า
แสดงว่าวันโหวตก็สามารถโหวตกลับมาเป็นนายกได้หรือเปล่าอ้าวถ้าถ้าคิดว่าไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
เออเออ
สรุปก็คือนายกไม่รอด ศาลรัฐธรรมนูญชี้ความเป็นนายกสิ้นสุดลงเฉพาะตัว แล้วก็ทำให้ครม.พ้นตำแหน่ง
โอ้อย่างกับดูฟุตบอลมันพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปคำคำอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
คุณรู้คุณรู้สึกงั้นไหมครับ
พอดีมันมีสองประเด็นใช่ไหมอาจารย์ประเด็นแรกก็คือเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์กับอีกประเด็นหนึ่งคือฝ่าฝืนจริยธรรมอันร้ายแรง ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยศาลวินิจฉัยเรื่องของไม่ซื่อสัตย์
ครับ
เป็นที่ประจักษ์หรือเปล่าซึ่งปรากฏว่าศาลให้ว่าน้ำหนักอาจจะน้อยไปนิดเรื่องหลักฐานว่าไม่ซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเหมือนกับ เหมือนกับก็เลยหลุดหลุดประเด็นที่หนึ่งถ้าคนฟังเฉพาะครึ่งแรกอย่างที่อาจารย์ว่าอ่าเหมือนเหมือนฟุตบอลนะครึ่งแรกก็จะรู้สึกว่าอ้าวตกลงตกลงสงสัยจะรอดนะวันนี้
อืมอืม
พอมาครึ่งหลังว่าด้วยเรื่องฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงปรากฏว่าศาลก็ให้ เหมือนกับ ไล่คำถอดเทปอะครับในในคลิปเลยว่าแต่ละคำแต่ละคำยังไงแล้วก็มันมันย้อนแย้งรวมถึงเหตุการณ์ของการประชุมคณะเล็กที่ที่บ้านพิษณุโลกเนี่ยปรากฏว่ามัน
อืม
มันกลายเป็นตัวที่เหมือนกับเลขาสมชไม่ทราบเรื่องของการคุยรายละเอียดในการคุยคลิปคลิปกับคุณฮุนเซนซึ่งกลายเป็นตัวที่มีน้ำหนักอีกตัวหนึ่งที่ศาลให้ให้เหตุผลว่าเลยเหมือนกับเป็นการฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง เพราะฉะนั้นตอนสุดท้ายก็เลยมีคำตัดสินว่าให้พ้นจากตำแหน่ง เป็นการเฉพาะตัวและครม.พ้นตำแหน่งทางคณะ
ในเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ คุณแพทองธารรอดอย่างหวุดหวิด ห้าต่อสี่
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
คือ หนึ่งคนเท่านั้นเองถ้าเปลี่ยนไปมันก็จะกลับกันเป็นสี่ห้า
อ่าอ่าใช่ใช่อ่าครับ
ใช่ไหมครับถ้า
มติกลับข้างอืม
มติกลับข้างแสดงว่าคนเดียวคุณแพทองธารชนะเพียงคนเดียว
ครับ
แต่คุณรู้ไหมว่าพอเรื่องที่สองเรื่องจริยธรรมของผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองระดับนายกรัฐมนตรีเนี่ย สี่ที่เคยไม่ให้คุณแพทองธารในอันที่หนึ่ง
ครับ
ก็ยืนไม่ให้เรื่องจริยธรรมด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ห้าที่อยู่ตรงเนี้ยที่ที่ให้ในเรื่องซื่อสัตย์ห้าต่อสี่คุณดูมือผมถูกไหมครับ
ครับ ครับ
สี่ที่ยืนพอมาถึงเรื่องจริยธรรมก็ยืน
พอซื่อสัตย์กับจริยธรรมเหมือนกัน
แต่เจ้าห้า
ใช่ไหมฮะก็คือผิดทั้งคู่
เออเหมือนกัน
อ่าครับ
ผิดทั้งคู่แต่ว่าในห้านี้เนี่ยสองเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นฝั่งนี้
อืม
มันก็เลยเป็นหกต่อสาม
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณคุณแพทองธารก็เลยโดนผมว่าอันนี้อันนี้เนี่ยคนจะมาบอกว่าศาลถูกซื้อไม่ถูกซื้อเนี่ยเออมันทำให้ภาพลักษณ์ของศาลรัฐธรรมนูญดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่าคุณเห็นไหมครับว่าทั้งทั้งสองอันนี้จะโหวตต่างกันมันก็เป็นของธรรมดาถูกไหมครับ
ครับ
แต่ผมอยากให้คุณพิจารณาถึงถ้อยคำที่มีคนเก็บความมาให้ผมว่าในการพิจารณาในเรื่องของจริยธรรม
ครับ ครับ
ศาลได้พูดว่าไง
คำวินิจฉัยลงรายละเอียดถึงเนื้อหาการเจรจาที่นางสาวแพทองธารระบุว่าเป็นการเจรจาในเวลาส่วนตัวนั้น แต่เนื้อหาการเจรจาเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว จึงไม่ใช่การกระทำส่วนตัวในฐานะประชาชน แต่เป็นการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี
เขาอ้างว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
ในการที่พูดเขาโทรศัพท์มาโทรศัพท์ส่วนตัวแล้วเขาโทรตามมาทีหลังจากอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่ออะไรเราก็พูดมาเยอะแล้วแต่ศาลบอกว่าอ้างว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่เนื้อหาการเจรจาเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศที่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวจึงไม่ใช่การทำส่วนตัวในฐานะประชาชนแต่ทำในฐานะนายกรัฐมนตรีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมันติดตัวไปด้วยตลอดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่ทำเนี่ยมันสะท้อนว่าทำในฐานะนายกหรือเปล่าการที่พูดว่าโอ้ยเขาจะไล่ดิฉันไปเป็นนายกกัมพูชาอยู่แล้วเขมรอยู่แล้วก็ดีนะครับแล้วก็แม่แม่ทัพภาคสองเอ่อพวกนี้เป็นพวกฝ่ายตรงข้ามกับเราอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเหรอครับ
ครับ ที่เขาเห็นอืม ครับ ส่วนประเด็นในคลิปพูดถึงแม่ทัพภาคที่สองว่าเป็นคนของเขา ถ้อยคำดังกล่าวย่อมพูดได้ว่าเป็นความอ่อนแอทางการเมือง ถ้าถูกเผยแพร่ออกไปจะเปิดช่องให้กัมพูชานำข้อมูลมาแทรกแซงกิจการในประเทศได้
คุณว่าจริงไหม
ก็จริงฮะอันนี้ฮะ
คุณไปพูดกับประเทศที่มีความขัดแย้งอย่างแรงและตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีศาลบอกว่าการที่พูดว่าแม่ทัพภาคที่สองเป็นคนของเขาไม่ใช่พวกเราหรือเป็นฝ่ายตรงข้ามคำพูดเป็นความอ่อนแอทางการเมือง
อืม
ถ้าถูกเผยแพร่ออกไปจะเปิดช่องให้กัมพูชานำข้อข้อมูลมาแทรกแซงกิจการภายในได้ ใครเถียงได้มั้งว่านี่ไม่จริง
ส่วนเทคนิคการเจรจานั้นผู้ถูกร้องประสงค์เจรจาช่องทางทางการและไม่เป็นทางการนั้นคำวินิจฉัยระบุว่าแม้จะใช้เทคนิคการเจรจาแบบใดก็ตามจึงต้องปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญตามมาตราสามเพื่อประเทศชาติโดยรวมใช่จะเจรจาได้อย่างอิสระตามอำเภอใจเพราะเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศ เมื่อเลือกเจรจาด้วยวิธีการนี้ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำระมัดระวังรอบคอบต่อผลประโยชน์ของประเทศ
ชัดเจน
ครับ
คุณจะไปอ้างว่ามันเป็นเทคนิคการเจรจา อ่อนหวานอ่อนน้อมเจาะแจ๊ะเพื่อที่จะทำให้เขาเห็นใจ
ครับ
หรือว่าไปกล่าวหาแม่ทัพภาคที่สองเพื่อให้รู้สึกสบายใจว่าเราเป็นพวกเดียวกันจะได้อย่างนั้นอย่างนี้
อืม
มันทำงั้นไม่ได้คุณเป็นผู้นำประเทศ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าอยากได้อะไรก็บอกมาเลยค่ะเป็นการเจรจาก่อให้ฮุนเซนเห็นใจเพื่อแก้ไขปัญหาชายแดน แต่ด้วยมีความสัมพันธ์อันดีจึงโน้มน้าวให้เปิดด่านพร้อมกันเป็นการยอมจำนนล่วงหน้าเพื่อให้ผู้ถูกร้องทราบเพื่อดำเนินการอย่างไม่มีเงื่อนไข เป็นการเปิดช่องให้ฝ่ายกัมพูชาเรียกร้องได้
แล้วจริงไหม
ก็จริง
คำพูดของคุณแพทองธาร ยินดีที่จะไปเปิดด่าน
ครับ
แล้วก็เรียกร้องว่าให้เปิดพร้อมกันใช่ไหมครับ
แต่คำคำนี้ชัดดีอาจารย์ยอมจำนนล่วงหน้า
เออ
อืม
คุณไม่ยอมจำนวนแล้วคุณบอกนี่คือเทคนิคการเจรจา
อืม
มันมันอะไรมันขัดขัดกันไปขัดกันมาไงก็ไม่รู้เพราะว่าศาลจับประเด็นได้ดีประเด็นนี้
คำวินิจฉัยระบุด้วยว่าผู้ถูกร้องมุ่งหวังเพียงทำให้คะแนนนิยมดีขึ้น มีเสถียรภาพของรัฐบาล ไม่ได้นึกถึงความมั่นคงของชาติเป็นที่ตั้งแต่อย่างใด ทำให้เกิดความสงสัยว่าจะทำตามฝ่ายกัมพูชาโดยไม่นึกถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นการเอื้อประโยชน์แก่กัมพูชา
นี่แหละครับคือหัวใจหลักเลยเสถียรภาพของรัฐบาลกับเสถียรภาพของชาติหรือความมั่นคงของชาติมันเป็นคนละเรื่องกัน
ครับ
แพทองธารเน้นที่เสถียรภาพของตัวรัฐบาล จึงพยายาม ออดอ้อนให้เห็นแก่ เขาเขากำลังจะถูกกล่าวหาว่าเป็น เป็น
เห็นใจหลานเถอะ
นายกของเขมรเออ
ใช่
แต่ว่าความมั่นคงของชาติเนี่ย มันคนละเรื่องกันเลย เพราะฉะนั้นเป็นคนเป็นนายกรัฐมนตรีทำอย่างนี้ได้ยังไง
โดยเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนผู้ถูกร้องเรียกประชุมฝ่ายความมั่นคงชุดเล็กและไม่ได้แจ้งการเจรจาเป็นการปกปิดไม่ให้ผู้เข้าร่วมประชุมทราบข้อเท็จจริงรวมทั้งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติให้ข้อมูลว่าวันที่ สิบแปด มิถุนายนเพิ่งทราบรายละเอียดการสนทนากับสมเด็จฮุนเซนและไม่มีการแจ้งฝ่ายความมั่นคงชุดเล็กจึงไม่สามารถลบล้างเจตนาความผิดที่แท้จริงของวันที่ สิบห้า มิถุนายนและมันจึงไม่ใช่เทคนิคการเจรจาแต่ขาดความรอบคอบนายกต้องมีวิจารณญาณในการทำหน้าที่
คุณศักดิ์ชัยจำได้ไหมว่าผมเคยวิเคราะห์กับคุณ
ครับ
ว่าเขาไปเจรจากับฮุนเซนในวันที่สิบห้า
ฮะ
แล้ววันที่สิบหกเนี่ยมันมีการประชุมสมช เธอก็ยกเลิกไม่มีการประชุมสมช
ครับ
ทั้งนั้นที่วันที่สิบหกมีวาระในเรื่องของตัดไฟฟ้าตัดโทรคมนาคม
ตัดเน็ตครับ
จำได้ไหมตัดเน็ตตัดอะไรต่อไม่อะไรและจะทำลายเรื่องสแกมเมอร์
ครับ ครับ
แต่แล้ว ก็ไปยกเลิกตรงนั้น แล้วก็ไปประชุมชุดเล็ก
ครับ
แล้ว ผมเองเพิ่งทราบเพิ่มเติมจากศาลเนี่ย ว่าในประชุมชุดเล็ก นายกแพทองธารก็ไม่บอกด้วยว่าเมื่อวานนี้เพิ่งคุยกับฮุนเซนมา
อืม
แม้กระทั่งเลขาสมช บอกว่าตัวเองมารู้เมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนวันที่ฮุนเซนปล่อยคลิป
ครับ
โอ้ คนเป็นเลขาสมช ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องสภาความมั่นคง และนายกเป็นประธานสภาความมั่นคงและอันนี้เป็นเลขาในที่ประชุม ที่ประชุมชุดเล็กก็ไม่พูดไม่บอก
อืม
ตกลง ไปคุยอะไรกับฮุนเซนและอ้างว่าโอ้อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเลยไม่ต้องบอกแต่คุยเรื่องเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศทั้งนั้นเลย
ครับ
ดูแล้วมัน มันอะไรก็ไม่รู้ ในที่สุดเขาก็ไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นการที่สภาเลขาสภาความมั่นคงพูดตรงไปตรงมากับศาลเนี่ยผมต้องยกย่องนะ หลายคนที่แรกเป็นห่วงว่าเลขาสภาความมั่นคง
ครับ
ก็ทำงานสำนักนายกและและนายกรัฐมนตรีเป็นประธานของกรรมการและนี่เป็นเลขา
นี่เป็น ได้รับตำแหน่งในช่วงที่รัฐบาลนี้มีอำนาจด้วยหลายคนก็คงกังวล
อืม
รวมถึงเป็นพยานที่ทางทางฝ่ายคุณแพทองธารยื่นต่อศาลเพราะฉะนั้นก็เลยหลายๆคนก็เลยกังวลนั่นแหละอาจารย์ว่าอาจจะเข้าข้างตัวนายกรัฐมนตรีมากกว่าพูดความจริง
เพราะฉะนั้นการที่ศาลถามว่าตัวเลขาสมชรู้ข้อมูลอันนี้
ครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่บอกรู้วันที่สิบแปด
อืม
บอกเอ้าแล้วคุณไปประชุมก่อนหน้านั้นไม่รู้เรื่องเลยเลยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยผมว่าโอ้สุดยอดเลยตรงนี้
ครับ
เป็นการมันเป็นการบอกเจตนาว่า ไปคุยมาแล้วก็ยังไม่บอกในที่ประชุมชุดเล็ก
อืมอืม
ชุดใหญ่ก็ ยดงดการประชุมไปใช่ป่ะครับอย่างที่เราเคยวิเคราะห์กันมา
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ศาลลงละเอียดค่อนข้างชัดเจน
เมื่อมีเรื่องคะแนนนิยมเกี่ยวเนื่องกับการทำหน้าที่ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ชาติเป็นที่ตั้ง ไม่รักษาเกียรติภูมิของประเทศไทยไม่พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิเอาประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ของชาติ
ไปสนใจเรื่องประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ของรัฐบาลมากกว่าประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง แต่คุณ ผมก็ชมศาลไว้เยอะนะ
ครับ
แต่แต่ขอตั้งข้อสังเกตสักนิดหนึ่งได้ไหม
ครับ
ผมฟังจนจบแล้วเนี่ย ไม่มีคำวินิจฉัยว่าจะให้คุณแพทองธาร ขาดสิทธิการเลือกตั้งหรือสิทธิทางการเมืองถ้าชาวบ้านเขาพูดง่ายๆว่าตัดสิทธิทางการเมือง
อืม
เหมือนกับนายกเศรษฐาหรือเปล่า
ครับ
คุณจำคุณเศรษฐาได้ไหมว่าตัดสิทธิทางการเมืองใช่ไหม
โดนครับโดนตัดสิทธิทางการเมืองแล้วพอดีประเด็นที่คุณเศรษฐาโดนคือเรื่องไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มันมีผลกระทบต่อการดำรงตำแหน่ง
เออ
กรรมการบริษัทที่คุณ เศรษฐาเป็นเจ้าของในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอันนั้นน่ะกระทบตามไปด้วยทำให้ไม่สามารถดำรงตำแหน่งอื่นๆอื่นใดได้อีกเลยอันเนี้ยน่าจะเป็น
อืม
คนคนคงเปรียบเทียบเยอะอยู่เหมือนกันในกรณีสองนายกที่ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญในประเด็นที่คล้ายๆกันข้อหาคล้ายๆกัน
ผมก็เลยยังงงๆอยู่ว่าที่ศาลอ่านเนี่ยยังไม่เห็น แต่คำวินิจฉัยกลางฉบับเต็ม จะมีหรือเปล่า ก็ตั้งคำถาม ถ้าบอกว่าผิดจริยธรรมไม่จำเป็นต้อง
อืม
ตัดสิทธิ์ทางการเมืองนี่ผมพูดแบบชาวบ้านนะครับ ไม่ใช่ตัดสิทธิ์เลือกตั้งนู้นนี่นั่นนะอันนั้นอันนั้นจะยืดยากตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นสิบปีหรือตลอดชีวิต
ครับ
ก็ต้องว่ามาให้ชัดเจน แต่การที่ศาลยังไม่ได้พูด เป็นเพราะผิดหลงหรือรีบหรือคำวินิจฉัยฉบับเต็มที่จะออกมาจะมีหรือเปล่า หรือ จะอ้างว่าเรื่องนี้ผิดจริยธรรมไม่เป็นไรไม่ตัดสิทธิ์ ถ้าผิดซื่อสัตย์ มันคนละคนละคนละวงเล็บกันวงเล็บห้าวงเล็บหกถูกไหมครับ
อ่าอ่าความความผิดอาจจะต่างกันตรงนั้นแต่ว่าทีนี้อาจารย์ถ้าถ้าอย่างนั้นเออ แสดงว่าวันโหวตก็สามารถโหวตกลับมาเป็นนายกได้หรือเปล่าอ้าวถ้าถ้าคิดว่าไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
เออเออก็ไม่รู้สิเนี่ยผมก็เลยจะตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะ
ครับ
เพราะว่า แต่ถ้าโหวตกลับมาเป็นนายกใหม่ ก็ตลกดีนะ มันก็คงเออคุณก็คุณก็เข้าใจคิดนะนะครับ แต่ผมเพียงแค่ทำแม่งทำแม่งว่าทำไมมันขาดไปนะผมไม่ได้ว่าใครนะว่าผมรู้สึกมันขาดในหูผมฟังแล้วมันไม่ได้ตรงนี้
หรือหรือมันเป็นเพราะ คำร้องหรือเปล่าอาจารย์คืออันนี้ผมก็ไม่ทราบนะเพราะเราไม่ไม่ใช่นักกฎหมายเพราะนั้นก็ไม่ทราบว่าตอนที่ร้องไปเนี่ยมันต้องร้องชัดเจนด้วยเปล่าว่าขอให้ศาลสั่งอะไรบ้างนอกจากคือไปขอแค่พ้นตำแหน่งหรือเปล่าหรือยังไงอาจารย์
ไม่ อันนี้ศาลสั่งได้ เว้นแต่ศาลจะมีคำวินิจฉัย
อืม
หรือมีความเห็นว่าจะเป็นเป็นเป็นอย่างอื่นอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ว่าอันนี้ศาลศาลน่าจะสั่งได้ในความเห็นของผมนะครับ ไม่งั้นก็ต้องอยู่ที่คนขอตลอดว่าให้ลงโทษนั่นลงโทษนี่ลงโทษนี่
<laughs>
เมื่อมีความผิดแล้วเนี่ยศาลจะใช้ดุลพินิจได้ว่าจะต้องลงโทษ
ครับ
เพียงแค่ให้ออกจากตำแหน่งนับจากวันที่หนึ่งกรกฎาคม
อืมอืม ครับ
นี่ศาลให้ให้ให้ออกจากตำแหน่งในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ
ใช่ใช่ครับ
วันที่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ และ บอกให้ยังบอกชัดเจนอีกว่าคณะรัฐมนตรีต้องพ้นไปนับแต่วันนี้
ครับ
และที่เหลือก็จะกลายเป็นคณะรัฐมนตรีรักษาการ ซึ่งมีภูมิธรรมเป็นผู้รักษาการนายกรัฐมนตรี